ดินแดนบริสุทธิ์แห่ง เอ อี ซี เมียนมา ทะเลสาบอินเลบนภูเขาเหนือระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตร มีลูกหลานชาวอินทาอาศัยอยู่
ชาวอินทาที่เกิดในอินเลไม่มีทางไปจากที่นี่หรอกนะครับ
ผู้ที่อาศัยอยู่เหนือทะเลสาบอินเลตั้งแต่เกิดจนตาย แม่ Amazing มีเอกลักษณ์ พวกเขามีวิถีชีวิตที่แตกต่าง อินเล โชคชะตาของฉัน ไปพบความเป็นอยู่ของชาวอินทาในเมียนมากัน ต่อเครื่องหนึ่งชั่วโมงครับจากเมืองหลวงย่างกุ้ง และต่อเรือที่ท่าน้ำเฮโฮใช้เวลาอีก สามสิบ นาที เหนือระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตรครับ เราก็จะพบกับทะเลสาบอินเลที่สวยที่สุดในเมียนมา ทะเลสาบอินเลที่กว้างขวางมีลูกหลานชาวทะเลสาบที่ชื่อชาวอินทาอาศัยอยู่เต็มไปหมด แม่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ผู้คนชาวอินทาเป็นมิตรที่ยิ้มทักทายคนแปลกหน้าก่อนครับ ไม่ใช่แค่เจ้าของครับที่อาศัยเหนือน้ำหมูก็อยู่ในคอกเหนือน้ำเช่นกันครับ ถ้าจะเข้ามาถอดรองเท้าก่อนแล้วเข้ามาเลยอุดอุด ชีวิตริมทะเลสาบแบบนี้ครับชาวอินทาใช้ชีวิตโดยขาดเรือไม่ได้ครับ แต่ทว่าวิธีการพายเรือแบบนั้นมันคืออะไรกันเนี่ย สิ่งที่ใช้พายเรือนั่นก็คือเท้านั่นเองครับ ยิ่งสำรวจอย่างละเอียดก็ยิ่งน่าประหลาดใจเข้าไปใหญ่ครับ ชาวอินทาแห่งทะเลสาบอินเลไม่ใช้มือแต่ใช้เท้าพายเรือครับ แล้วแทนที่จะใช้มือสบายๆทำไมกลับยืนพายด้วยเท้าเปล่าล่ะครับเนี่ย
เพราะว่าทะเลสาบมีพืชน้ำแล้วก็ต้นไม้เยอะมากเลยต้องใช้เท้าส่งแรงที่จะพายเรือไปข้างหน้าได้นะครับ
การพายด้วยเท้าเปล่าของชาวอินทาเพื่อความอยู่รอดในทะเลสาบที่มีพืชน้ำเยอะครับ เป็นแบบนี้แล้วเครื่องยนต์เรือก็ไม่มีค่าเลยเลยสิครับเนี่ย
ชาวอินทานาเรียนการพายเรือด้วยเท้าตั้งแต่ห้าขวบ
ยืนอยู่ท้ายเรือที่ยาวกว่าเจ็ดเมตร ถ้าจะพายเรือด้วยเท้าเปล่าต้องทรงตัวเก่งมากเลยนะครับ การอาศัยในทะเลสาบที่มีพืชน้ำเยอะพวกเขาจึงมีวิธีจับปลาที่ไม่เหมือนใครครับ ขั้นแรกก็แค่พายเรือด้วยเท้าเปล่ามันก็ดูน่าตกใจมากแล้วนะครับเนี่ย แล้วอะไรอีกล่ะ
อ่ะนั่นนั่นนั่น
และก็ได้เห็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ พวกเขาใช้แรงทั้งหมดตีลงไปในน้ำนี่คือวิธีการจับปลาของชาวอินทาครับ
พวกปลาที่หลบอยู่ระหว่างพืชน้ำมันจะตกใจเสียงนะครับ แล้วก็จะว่ายไปทางตะข่ายนะครับ
วิธีการนี้ครับทำให้ปลาที่ซ่อนอยู่ระหว่างพืชน้ำตกใจจะได้ว่ายไปที่ตะข่ายอย่างนั้นใช่ไหมครับ ใช้วิธีนี้ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วจะจับปลาได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย และแล้ว ตาข่ายที่อยู่ไกลตาก็จับปลาที่ตกใจเพราะเสียงได้แล้วครับ แต่ละวันปลาที่จับได้ประมาณแปดกิโลครับ ทรัพยากรมากมายที่ทะเลสาบอินเลมอบให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ชาวอินทาที่เกิดในอินเลน่ะไม่มีทางไปจากที่นี่หรอกนะครับ
เมื่อจับปลาได้แล้วครับก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน แล้วก็เจอกับคนที่กำลังช้อนเอาพืชน้ำขึ้นเรือครับ
เออนี่ยายโมครับจะเอาไปทำปุ๋ยสวนมะเขือเทศนะครับ
ถ้างั้นสวนมะเขือเทศอยู่ที่ไหนเหรอครับ
อ๋ออยู่ด้านหลังหมู่บ้านนู่นน่ะแหละครับ
เอาพืชน้ำจากทะเลสาบไปใช้เป็นปุ๋ยปลูกผัก อยากรู้จังว่าทำได้ยังไง เราก็เลยรีบตามไปแบบไม่คิดเลยครับแม่มีสวนอยู่จริงๆด้วยครับ ชาวสวนก็นั่งลงบนเรือแล้วก็เอาพืชน้ำใส่ลงไป แล้วนั่นเขาจะทำอะไรกันล่ะครับเนี่ย
จุนเมียวครับเป็นสวนเหนือน้ำครับ ที่นี่ปลูกพืชทั้งมะเขือเทศแตงกวาพริก ดอกไม้ก็ปลูกด้วยนะครับ
ไม่ต่างอะไรกับการปลูกผักบนดินในทะเลสาบเลยนะครับเนี่ย ทั้งหมดนี่เป็นสวนลอยน้ำอย่างนั้นเหรอครับ ชาวอินทามีวิถีชีวิตโดยการทำสวนเกษตรเหนือพื้นน้ำทะเลสาบอินเลครับ เราจะมาเผยวิธีทำสวนน้ำของชาวอินทากันนะครับ ขั้นแรกเอาไผ่กับกกมาทำเป็นฐานรองด้านล่างซะก่อนครับ ต่อมาก็นำดินที่ได้จากท้องทะเลสาบมาถมทับประมาณสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็ปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแล้วก็โปรยด้วยปุ๋ยจากธรรมชาติเป็นอันจบเหรอไม่ใช่สิครับ เพราะเป็นสวนที่ลอยอยู่เหนือน้ำต้องไม่ลืมสิ่งสำคัญก็คือการตรึงสวนไว้กับพื้นทะเลสาบเพื่อไม่ให้ลอยไปไหนนั่นเองล่ะครับ
คือถ้าปลูกพืชเล็กบนจุนเมียวนะครับจะโตเร็วกว่าบนพื้นดินครับ และปุ๋ยเยโมก็ทำให้ยิ่งอร่อยขึ้นด้วยนะครับ
ชาวอินทาปลูกพืชด้วยปุ๋ยที่เป็นมิตรกับธรรมชาติครับซึ่งมีเฉพาะในทะเลสาบแห่งนี้ครับ เพราะเป็นพืชผลที่ชาวสวนตั้งใจปลูกอย่างมากเลยออกดอกออกผลโตวันโตคืนครับ แม่ ปลูกได้น่ากินจริงๆนะครับเนี่ย พืชออร์แกนิกจากสวนเหนือทะเลสาบอินเลรสชาติเยี่ยมไม่แพ้ใครครับ ในเมืองราคาแพงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนขาดตลาด แต่ทว่าที่ตลาดทะเลสาบอินเลมีของอย่างอื่นที่แม่บ้านชาวอินทานิยมก็คือ เบนซินดีเซลน้ำมันพืชน้ำมันประเภทต่างๆครับมีทุกประเภทเลยทีเดียวเชียว
น้ำมันลิตรละ หนึ่งพันสามร้อย จากครับ น้ำมันพืช หนึ่งพันแปดร้อย จากนะครับ
ขนาดน้ำมันมากมายหลายถังและข้าวเต็มโอ่งยังต้องการจนขาดตลาดเลยครับ เพราะอย่างนี้ครับถ้าเป็นวันที่มีตลาดแม่บ้านจะรีบมาตลาดแต่เช้ากันเยอะมากเลยครับ แล้วจะซื้อหมดหรือเปล่าเนี่ยเตรียมรายการที่ต้องซื้อซื้อแล้วก็ซื้อซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกครับ ถึงจะเป็นข้าวของที่ไม่ใช่ว่าจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่านี่มันไม่เยอะเกินไปอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยคุณแม่บ้าน
ซื้อทั้งหมดก็สิบหกอย่างค่ะ เพราะว่าใกล้บ้านแล้วของก็ถูกด้วยค่ะ
เพราะลูกค้าซื้อไม่อั้นครับของที่เอามาขายจึงหมดเกลี้ยง คุณพระ วันนี้ขายดิบขายดีจริงๆ
ไม่ใช่บ่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงแล้ง พอน้ำแห้งคนก็ไม่ค่อยมากันนะคะ ก็เลยมีตลาดขายของมียาวไปถึงทางนู้นนะคะ
พฤศจิกาถึงพฤษภาครับเข้าหน้าแล้ง ทะเลสาบอินเลช่วงที่น้ำแห้งจะมีตลาดทุกๆห้าวันครับ ช่วงที่ชาวหมู่บ้านใกล้เคียงมารวมตัวนี่แหละโอกาสล่ะครับที่จะเอาพืชผักผลไม้แต่ละชนิดที่ปลูกเองกับปลาสดๆที่จับมาได้มารวมตัวกันขายที่นี่ครับแม่สดจริงๆเยี่ยมยอดมากๆครับ
ของจากทะเลสาบอินเลนี่อร่อยทุกอย่างเลยล่ะครับ
ถ้าหากจะซื้อของจากทะเลสาบอินเลที่ลูกค้าต่างชื่นชมต้องผ่านขั้นตอนนี้ซะก่อนนะครับ เอาของใส่ตะกร้าปล่อยให้ขึ้นลงขึ้นลงอยู่สักพักครับ เครื่องชั่งน้ำหนักที่ใช้สืบทอดต่อกันมาในเมียนมานี่เองล่ะครับ แม่บอกน้ำหนักเอาไว้ตามเชือกที่ผูกกับตาชั่งครับ
แม่นยำมากค่ะ จริงๆ
ที่นี่แม่ค้าใจดีมากเลยครับ แต่ถ้าว่ามีร้านหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าถึงกับยืนออฮ่าฮ่าพวกนี้อะไรกันเนี่ยครับ แต่ถ้าว่ามีร้านหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าถึงกับยืนออฮ่าฮ่าพวกนี้อะไรกันเนี่ยครับ ยาท้องเสียยาลดไข้ยาฆ่าเชื้อ Made in Korea มียาจากเกาหลีด้วยครับยามากมายก่ายกอง มีแต่ยายาและยาครับ แผงยาข้างถนนที่มีเฉพาะวันเปิดตลาดของทะเลสาบอินเลเท่านั้นครับคุณผู้ชม
มาซื้อยาที่นี่ตามคำสั่งของหมอค่ะ ให้เขาบอกมาว่าตัวไหนอ่ะ
ที่ทะเลสาบอินเลครับมีร้านขายยาแค่ร้านเดียวคนจึงรอคอยวันที่ร้านจะเปิดครับเมื่ออาศัยที่ทะเลสาบอินเลครับถึงจะลำบากแต่ชาวอินทาก็อยู่กันอย่างพอเพียงกับสิ่งที่ที่นี่มอบให้พวกเขาครับ ทะเลสาบอินเลที่โอบอุ้มชีวิตของพวกเขาทั้งหลายเอาไว้ก็ต้องใช้ชีวิตเหนือน้ำสิครับทุกอย่างต้องใช้ชีวิตอยู่เหนือทะเลสาบ และเราก็พบกับโรงเรียนลอยน้ำความใสซื่อของชาวอินทาเข้าให้ล่ะครับ สิ่งแรกที่เตะตาก็คือสนามกีฬาสำหรับเด็กๆครับที่สร้างจากการถมดินทะเลสาบ พอขึ้นอาคารเรียนครับ เด็กนักเรียนที่มากันแต่เช้าก็นั่งตั้งใจทำอะไรกันอยู่ที่ระเบียงกันนะ ทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะเด็กๆเด็กๆอ่านหนังสือเสียงดังเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไปทั่วครับวันนี้วันอะไรกัน
วันนี้สอบประวัติศาสตร์เป็นวันสอบปลายภาคครับ
วะ
ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามครับก่อนสอบนักเรียนก็เหมือนกันหมดครับไม่ต่างกันเลยพากันท่องจำเป็นการใหญ่ แต่ทว่า มีนักเรียนหญิงที่มาช้ากว่านักเรียนคนอื่นที่มาเรียนแต่เช้าครับ ฝีมือจอดเรือเทียบท่าเทพสักขนาดนี้ คงไม่ใช่ทำแค่ครั้งสองครั้งอย่างแน่นอนครับ ว่าแต่ว่าทำไมต้องจับพายไว้แบบนั้นด้วยล่ะครับ
เดี๋ยวพายหายค่ะก็เลยต้องพกเอาไว้ด้วย
ถ้าหากไม่มีพายต่อให้มีเรือก็ไร้ค่าครับ สิ่งที่ต้องดูแลให้ดีกว่ากระเป๋าคือพายสินะครับเนี่ย และแล้วก็ได้เวลาเรียน ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป ห้า ครับเพราะสอบปลายภาคห้องเรียนก็เลยเงียบเชียบเชียว วิธีการสอบคืออาจารย์เขียนคำถามบนกระดานครับให้นักเรียนตอบ พอเห็นคำตอบมีนักเรียนที่ตอบได้แบบชิวๆด้วยครับแต่ทว่านักเรียนที่นั่งเอ๋อเพราะตอบไม่ได้ก็มีนะครับ ถึงเด็กๆในทะเลสาบอินเลจะเรียนโดยไม่มีความโลภแต่ที่แห่งนี้ชีวิตคือการแข่งขันเหมือนกันนะครับ
สอบเป็นไงบ้างครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ค่ะ
นี่ก็ปิดเทอมแล้ว จะไปอ่านหนังสือมอต้นค่ะ
เยี่ยมมากตั้งใจเรียนกันจริงๆจากนี้ไปก็สนุกกับการปิดเทอมครับ ก้าวเดินของนักเรียนที่กลับบ้านโอ้ไม่สิครับ ใช้เท้าพายเบากว่าวันไหนๆเบาหวิวเลยนะครับ แต่ทว่าในขณะเดียวกันก็เจอพี่น้องที่รออะไรอยู่
เราน้องสาวมารับครับ เราตั้งนานทำไมเพิ่งมา
และแล้วน้องสาวที่รอคอยก็มาถึงสักทีครับ ตัวเล็กบอบบางเห็นพายเรือด้วยเท้าเล็กๆแบบนี้จากบ้านมาโรงเรียนท่าทางจะไกลอยู่นะครับเนี่ย
ขึ้นไม่ได้หรอก
ลองจอดอีกทีสิ
ถึงจะไม่ชินกับการจอดเรือก็ตามครับแต่ว่าแม่น่าชมเชยจริงๆ
อายุเท่าไหร่ครับ
หกค่ะ
มาแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
พายเรือไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยสิเหนื่อยมากเลย
ถึงจะเรียนพายเรือด้วยเท้าตั้งแต่ห้าขวบครับแต่ก็เป็นงานที่เหนื่อยสำหรับเด็กหกขวบที่พายเรือใหญ่ขนาดนี้ พี่น้องดูแลกันให้ดีนะจ๊ะ คุณอูติตูครับที่มารับลูกช้าแม้ว่าจะรีบมาทันทีหลังจากทำงานเสร็จ ในฐานะลูกหลานชาวอินทาที่เกิดในทะเลสาบอินเลรับคำเชิญคุณอูติตูไปพบครอบครัวเขานะครับ มาถึงแล้วแม่ ครอบครัวใหญ่จริงๆ
เอออยู่กันทั้งหมดสิบสองคนนะครับ
ชาวอินทาครับมีประเพณีอาศัยอยู่ด้วยกันสามรุ่นตั้งแต่ผู้อาวุโสจนถึงเด็กที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก็พาพ่อแม่มาอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
อืม อ๋อเปล่าครับที่นี่บ้านแม่ยายของผมครับ
ที่เห็นทั้งหมดนี้คือพ่อตาแม่ยายเหล่าน้องเมียทุกคนในครอบครัวฝ่ายภรรยาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ตามประเพณีของชาวอินทาลูกชายแห่งอิเลต้องแต่งงานเข้าบ้านภรรยาครับ คุณอูติตูครับที่อยู่กินในบ้านภรรยามาถึงสิบห้าปีบอกว่าการนอนในห้องเดียวกันทั้งหมดแบบนี้เป็นการใช้ชีวิตของชาวอินทาครับ
คือตอนแรกที่มาอาศัยอยู่บ้านภรรยานะครับผมว่ามันลำบากมากเลยล่ะครับ แต่อยู่ไปก็ปรับตัวได้ชินแล้วล่ะครับ
การอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้เนี่ยอะไรลำบากที่สุดอย่างนั้นเหรอครับ
เออถ้าเรื่องนั้นก็ที่ลำบากที่สุดสำหรับผมนะครับคือการแสดงความรักกับภรรยาครับไม่ค่อยทำได้เท่าไหร่นะครับก็ลำบากตรงนี้แหละครับ
การไม่ได้สวีทกับภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันคือสิ่งที่ลำบากที่สุดของคุณอูติตูนี่เองล่ะครับ
แหมสวยจังนะครับสวยแบบนี้อยู่บ้านเธอก็ได้เนอะ
สวยไหมล่ะเออ เออ
แค่คิดก็รู้สึกดีแล้วอย่างนั้นแหละครับเนี่ย
เออครับ
ระหว่างที่พีดีกำลังชมห้องอยู่นั้นครับในห้องครัวก็เตรียมอาหารอยู่ กลิ่นหอมอบอวลของอาหารทำให้พีดีถึงกับหยุดฝีเท้าเลยครับ
โอ้โหน่ากลัวมาก ใต้ครัวทั้งหมดเป็นน้ำนะเนี่ย
พื้นใต้ครัวมองเห็นพื้นทะเลสาบสว่างไสวครับ แต่ทว่าคุณยายกลับรู้สึกว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
เนื่องจากว่าสร้างบ้านบนทะเลสาบใช้น้ำมากเท่าไรก็ได้ สิ่งนี้ล่ะคือข้อดีจ้า
ถึงจะขาดแคลนสิ่งอื่นครับรวยแต่น้ำแต่ก็ไม่งกเรื่องอาหารการกิน อาหารรสเลิศจากปลาและผักสดๆวันนี้ที่นี่เตรียมอาหารพิเศษให้พวกเราหรือเปล่านะ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย
ผักจากสวนน้ำบ้านเรานะจ๊ะ คราวนี้ผักที่ปลูกขึ้นดีมากเลยขึ้นดี แล้วก็เลยเอามาทำให้กินถ้าจะอร่อย
เพราะเป็นแขกที่เดินทางมาจากแดนไกลครับชาวอินทาที่อบอุ่นใจดีจึงเตรียมอาหารต้อนรับพวกเราอย่างเต็มที่ อีกด้านครับ พอเห็นพีดีถือกล้องสองสาวก็รีบวิ่งมา ว่าแต่ว่าตั้งใจบดอะไรบนถาดกันอย่างนั้นแหละครับเนี่ย
ธนาคารทำให้ผิวสวยขึ้น
เพื่อปกป้องผิวจากแดดที่ทำลายผิวครับ นำผงธนาคาผสมกับน้ำคนให้เข้ากัน ครีมกันแดดจากธรรมชาติของสาวๆพม่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นครับทาบางๆให้ทั่วทั้งใบหน้า เน้นที่หน้าผากสันจมูกแก้มครับซึ่งโดนแดดมากกว่าส่วนอื่นๆแล้วตบท้ายด้วยลิปสติกครับ
ที่ทาเพราะว่าหนูก็อยากจะสวยเหมือนกันค่ะ
โอ้ตายจริงทาลิปสติกด้วย <laughs> โอ้ย
หนูก็สวยไม่แพ้ใครเลยใช่ไหมคะ
เตรียมดอกไม้แสนสวยสำหรับการแสดงสุดเซอร์ไพรส์ครับ หนูหนูไม่กลัวกล้องเลยสักนิดเดียวนะครับเนี่ย หลังจากนี้ต้องปั้นให้เป็นไอดอลซะแล้ว
ทั้งฉลาด น่ารักร้องเพลงเพราะ
ก่อนมื้อเย็นจะเริ่มครับคุณอูติตูกับลูกชายจะออกไปหน้าบ้านทุกวัน ก่อนมื้อเย็นจะเริ่มครับคุณอูติตูกับลูกชายจะออกไปหน้าบ้านทุกวัน
ระวังนะ
คุณอูติตูครับสอนวิธีการพายเรือด้วยเท้าให้กับลูกชายเหมือนที่พ่อเขาเคยสอนให้เช่นกันครับ การพายเรือด้วยเท้าสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพื่อใช้ชีวิตในอินเล เพราะว่ายังเด็กครับ การทรงตัวจับด้วยเท้าเดียวยากที่สุดครับคุณอูติตูใช้เวลาที่เขาว่างสอนลูกชายพายเรือด้วยเท้าข้างเดียวแบบนี้ครับ
เพราะว่าทุกคนพายด้วยเท้าหมด ถ้าใช้มือผมอายครับ
เผลอแวบเดียวครับก็ถึงเวลามื้อเย็นเมื่อทุกคนทำงานของตัวเองเสร็จ ถึงจะเป็นมื้อง่ายๆสำหรับครอบครัวใหญ่ แต่ว่าการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นช่วงเวลาที่ลูกชายมีความสุขที่สุดแหละครับ
เป็นเพราะแม่ยายฝีมือดีอาหารก็เลยอร่อยมากเลยล่ะครับ
ทุกคนรักใคร่กันเหมือนดั่งทะเลสาบอินเล ชาวอินทายิ่งผูกพันแบ่งปันและรักกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับธรรมชาติมากเท่านั้นครับ
รู้สึกดีครับที่ได้พายเรือ รู้สึกดีค่ะที่ได้ว่ายน้ำ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ทะเลสาบอินเลไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ทะเลสาบอินเลที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา สถานที่ที่งดงามแห่งนี้ เต็มไปด้วยลูกหลานที่แสนบริสุทธิ์ เป็นเพราะว่ามีพวกเขาชาวอินทาอยู่ที่นี่นั่นเอง